MAIGAEW นะคะ คลิปนี้จะมารวมบลัชออนที่ใช้แล้วชอบในปี 2023 นั่นเองค่ะ และนี่คือบลัชออนทั้งหมดที่จะรีวิวนะคะ ที่ไหมใช้จริงๆ แล้วก็ชอบมากเลยนะคะ ก็คือแบรนด์ ชีวา Liquid Blush ตัวนี้ก่อนเลย มาพร้อมกับแปรงอันน่ารักและก็นุ่มมากทุกคน ตัวนี้ขอรีวิวจริงใจเลยเพราะว่าใช้บ่อยมาก ถ้าใครเคยเห็นไหมแบบ how to แต่งหน้า ไหมค่อนข้างที่จะใช้ brush ตัวนี้ตลอด คือเป็น brush ที่ไหมรู้สึกว่าเขาติดทนนานตลอดวัน ติดทนนานจริงๆ แล้วก็เม็ดสีคือแน่นมากทุกคน เดี๋ยวเราจะสวอตให้ทุกคนดูของไหมเป็นสีลิ้นจี่ แล้วก็สีชาไทย ซึ่งสีทั้งสองสีเนี้ยคือน่ารักมาก แล้วเขามีทั้งหมดน่าจะประมาณ 4 หรือ 5 สี ไหมซื้อผ่าน TikTok Shop นะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็นสีลิ้นจี่นะคะ อันนี้เป็นสีชาไทย เห็นไหม สีมีความแบบน่ารัก สีแบบชมพูชมพู อันนี้สีเขาก็จะออกแบบลิ้นจี่เลยทุกคน อ่ะเนี่ยสี อันนี้คือสีชาไทย สีชาไทยก็น่ารักค่ะทุกคน แล้วสีเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าพอ blend แล้วปุ๊บอะเขาจะมีความแบบฝังลึกลงไปในเนื้อมาก คือรู้สึกว่ามันไม่หลุดระหว่างวันจริงๆนะทุกคน อ่ะเนี่ยดูสีดิ สีสวยมาก ไม่เหนียวเหนอะหนะผิวเลย อย่างส่วนตัวไหมใช้ cushion แล้วก็จะใช้ brush เนี่ยค่อนข้างบ่อยมาก เพราะรู้สึกว่าไม่ต้องเติมระหว่างวันอะแล้วก็ติดทนหน้าอยู่กับหน้านานมากอะสีก็จะประมาณนี้ เรื่องของการกันน้ำกันเหงื่อก็คือดีงามมาก ประสิทธิภาพเม็ดสีทุกอย่างคือเลิศ ตัวนี้ไหมใช้ตลอด แล้วก็ใช้คู่กับแปรง แปรงน้องคือนุ่มมากแม่คุณเอ๋ย เนี่ย จริงๆบอกเลยว่านุ่มมาก เป็นแบรนด์ที่ไหมรู้สึกว่าเขาทำออกมาได้ดีมากอะสำหรับไหมคือทั้งเม็ดสี ทั้งเรื่องของการติดทน เรื่องของการกันน้ำกันเหงื่อคือเลิศ ใครที่กำลังมองหาบลัชน้ำหรือบลัชครีมแบบนี้ประมาณนี้เนื้อแบบ finish look ออกมาจะประมาณนี้ แนะนำแบรนด์ชีวาเลย รู้สึกแล้วก็ราคาไม่แรงมาก บลัชออนนี้ก็คือจะเหมาะกับแบบถ้าเราจะออกงานหรือว่าใดๆเอ่ยหรือว่าอย่างพวกเราอย่างเงี้ยเราสไตล์ผู้ใหญ่อย่างเงี้ยเราก็อยากจะไม่ได้อยากเติมตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แบบอยู่ติดทนหน้านานๆอะไรอย่างเงี้ยแบรนด์นี้ตอบโจทย์อันเนี้ยให้ดูพอตอนแห้งแล้วคือเลิศไม่ไหลไม่เยิ้มติดฝังเนื้อไปเลยจ้ะอันนี้เชียร์ก็คือถ้าใครเคยดูแบบไหมแต่งหน้าก็คือจะเห็นบ่อยมากว่าไหมจะขึ้นแบรนด์เนี้ยตลอด เพราะว่าเหมือนรู้สึกว่าเวลาลงรองพื้นใช่ปะลง contour อะไรเสร็จแล้ว แล้วเรื่อง blush น้ำไหมจะลง blush น้ำก่อน blush ฝุ่นนั่นเองทุกคนก็เลยรู้สึกว่าลงแบรนด์นี้ก่อน แล้วก็รู้สึกว่ามันจะได้แบบเหมือนเป็นแก้มที่ดูเป็นธรรมชาติของเราอะเออนึกออกปะอันนี้คือเลิศอะโอเคเผื่อใครแบบว่า ตามหาชื่อแบรนด์ชีวานะคะ อันนี้ก็คือเคาะเลยว่าเลิศสีติดทนนานและเม็ดสีถือแน่น ไปเลือกดูกันได้ เขามีน่าจะ4หรือ5เฉดสีให้ดู ต่อมาแบรนด์นี้น่าจะทุกคนน่าจะเคยเห็นนะคะ นั่นก็คือ Dazzle Me Creamy Liquid Blush ตัวนี้ก็คือเขาแบบยกเซตมาแบบยกเซตไปเลย อันนี้คือคุ้มมากทุกคน แล้วประเด็นคือถ้าน้องๆนักเรียนหรือว่าน้องๆนักศึกษาหรือใครที่ชอบความแบบ glow หรือว่าผิวดูแบบ fresh ดูแบบดูสดชื่นอะทุกคนนึกออกปะ บลัชออนนั้นตัวนี้ตอบโจทย์มาก สีคือน่ารักมาก สีเขาจะไม่ได้แบบเข้มเหมือนเมื่อกี้ เมื่อกี้มันจะเป็นแบบ บลัชออนที่มันจะออกแบบสีเข้มออกทางการนิดๆ เข้าใจว่ามันจะมีความเข้ม แต่มันจะไม่ได้แบบ glow หรือ fresh ขนาดนั้น วันนี้ที่ใหม่ทา ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ แต่ว่ามันเริ่มจางแล้ว เพราะนี่ออกไปข้างนอกมา มันจะมีความ glow ทุกคนเห็นปะ คือเนื่องจากมาจาก blush ตัวนี้แหละ คือสีน้องน่ารักมาก อ่ะ เดี๋ยวให้ดู นี่เริ่มจากเบอร์ เดี๋ยวขอเริ่มไล่เลยละกัน เดี๋ยวเราขอเริ่มจากเบอร์ 01 Sweet Pink นะคะ แบบสีเขาค่อนข้างน่ารักทุกคน ฟึบเขาจะเป็นเนื้อแบบเนื้อน้ำชัดเจนมาก เพราะว่าตอน blend อ่ะคือจะมีความแบบ ออกน้ำน้ำเป็นละอองละอองบอกไม่ถูกเหมือนกัน อันนี้402 ขออภัย ซึ่งใหม่จะชอบใช้เบอร์ 03 มากเลยอ่ะ ไม่รู้สึกว่าเบอร์ 03 น่ารักจังเลย อ่ะเดี๋ยว blend ให้ดู ทุกคนเนี่ย ทุกคนเข้าใจป่ะแบบ เนี่ย สีเขาค่อนข้างที่จะไม่ได้แบบแน่นเหมือนเมื่อกี้ แต่สีก็คือชัด เขาจะมีความรู้สึก fresh มีความรู้สึกแบบดูสดใสประมาณนี้ เวลาทา มันก็จะมีความแบบ glow อย่างที่ทุกคนเห็นอ่ะ หมายรู้สึกว่าเขาดู fresh แล้วก็ดู glow ในเวลาเดียวกัน ถามเรื่องของการติดทนนาน ส่วนตัวหมายรู้สึกว่าเขายังไม่ได้ติดทนนานมากขนาดนั้น แต่ก็ติดทนนานในระดับหนึ่ง แต่ อยู่ประมาณสัก 5 ชั่วโมงแล้วใหม่ก็เติม หมายว่าซึ่งมันก็โอเคนะสำหรับใหม่ แต่เอางี้ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนด้วย เพราะว่าการยึดเกาะของเครื่องสำอางก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวด้วยเช่นกัน <laughs> โอเค งั้นตัวนี้ขอเลยว่าแบบใครอยากได้ลุคแบบ glow ดูสดใสเหมาะกับ น้องๆนักศึกษาหรือน้องๆนักเรียนที่แบบมีความรู้สึกแบบอยากฉ่ำอ่ะ มันน่ารักมากทุกคนตัวนี้ แล้วก็ราคาไม่แรง เขาขายเป็นเซ็ตคือเลิศมากทุกคน เนี่ยสีมันจะประมาณอย่างเงี้ยเห็นปะทุกคน สีมันค่อนข้างที่จะไม่ได้เข้มจ๋าเหมือนเมื่อกี้ คือถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองแบบชอบความละมุน ชอบความแบบ พอดีไม่ได้เยอะไปแล้วก็ไม่ได้ดูแรงเกินก็ตัวนี้ตอบโจทย์นะคะ อ่ะ เอาเป็นว่า Dazzle Me ก็เป็นอีกหนึ่ง choice ของ favorite ของไหมที่รู้สึกว่าถ้าวันไหนที่รู้สึกว่าเป็นวันแบบ look fresh fresh ของเราคือรู้สึกว่าอันนี้ก็คือตอบโจทย์เหมือนกัน เลิศทั้ง 3 สีเลย ต่อมาตัวนี้จะเป็นตัวที่ถูกใจสายละมุนหรือว่าสายเกาหลีเกาใจ นั่นก็คือของ 3CE อันนี้คือแบบไหมชอบมากเพราะไหมใช้ของ Product ของ 3CE ค่อนข้างเยอะพอสมควร เพราะว่าไหมรู้สึกว่าไหมชอบลุคอะไรที่มันดูเกาหลีเกาหลี 3CE ส่วนตัวอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์กับ สีผิวบางสีผิว ซึ่ง 3CE ส่วนใหญ่จะทำให้มาตอบโจทย์กับคนที่มีแบบผิวที่ดูขาวมากๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอย่างตัวนี้ อย่างตัวพวก Nude Peach หรือว่าตัว Mono Pink อย่างเงี้ย มันค่อนข้างขาวมาก ส่วนตัวคือถ้าสีผิวคล้ายๆไหมหรือว่าประมาณเดียวกัน ก็คือแทบจะมองอะไรไม่เห็นเลยอะไหมก็เลยไม่รู้ว่าสองสีเนี้ยมันตอบโจทย์กับการแต่งหน้าประมาณไหนอะนะ แต่ว่าส่วนตัวเคยได้ลองใช้กับผิวหน้าน้องสาวตัวเองก็คือ มีความขาวมากๆ แล้วก็เลยแบบใส่ทาตัวเนี้ย เรารู้สึกว่าเออละมุนเขาเหมาะกับคนผิวขาวมากๆเหมือนกันนะแต่ส่วนตัวใหม่ก็ชอบเอาพวกนี้มาเป็นไฮไลท์ คือในไฮไลท์ในที่นี้ก็คือแบบ ถ้าไม่ได้อยากวาวเป็นแบบหนังปลาทูอ่ะ ก็รู้สึกว่ามันจะเป็นการลงไฮไลท์ที่รู้สึกว่าดู natural มากๆ เพราะว่าสีเขาจะออกแบบนูดเนื้อเลยอ่ะเนี้ย Nude Peach ก็จะสีออกเหมือนเนื้อคนอ่ะ แล้วก็ Mono Pink มันก็จะมีความแบบอมชมพูนิดๆ ถ้าเราเป็นคนสีโทนแบบชมพูอ่ะ มันก็จะตอบโจทย์ เออสองตัวนี้ก็คือเหมาะจะเป็นไฮไลท์ <laughs> เป็นไฮไลท์เนื้อ matte อะไรอย่างเงี้ย feel นั้นนะคะอ่ะแต่ตัวที่แนะนำจริงๆก็คือตัว Rose Base ตัวนี้ก็คือเป็น brush เป็น face brush ของ 3CE ตัว Rose Base จะสีออกแบบ ละมุน จะออกแดงก่ำๆแต่มันละมุนอ่ะเดี๋ยวให้ดูสี สีเหมือนจะออกส้มอิฐแต่ก็ไม่เชิงเห็นปะตรงเนี้ยมันดูแบบ เออ มันก็ดูเข้มในระดับหนึ่งใช่ปะ แต่พอเราใช้จริง <laughs> พอเราแบบลงจริงเห็นปะมันจะมีความแบบละมุนเขาจะมีความแบบอมขาวเข้ามาให้แบบว่าดูละมุนอะทุกคน เห็นปะ ลุคของการใช้บรัชของ 3CE ก็เลยจะได้ลุคเกาหลีแบบสาวเกาหลีเขาจะไม่ได้ทาจนดำขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีความลุคละมุน คือทายังไงก็ได้แต่ฉันดูละมุนอะฉันดูแบบกลืนกับธรรมชาติ ดูละมุน เรื่องของการติดทนก็ติดทนในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ติดทนมากขนาดนั้นสำหรับส่วนตัวนะคะ เพราะว่าใช้จริงๆพอเวลาเราใช้บรัชจริงๆก็ เราใช้ชีวิตข้างนอกค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้ไหมรู้สึกว่า อาจจะต้องเติมบ่อยนิดนึง แต่ส่วนตัวเนี่ยไหมชอบเนื้อเขามากๆ เพราะว่าเนื้อเขามีความแบบพอลงไปแล้วมันเหมือน feel แบบเราลงแป้งพับอะทุกคนงงปะคือมันได้ความแบบหน้าเนียนอะหน้าเนียนจริงๆ เออไหมรู้สึกว่าเขาทำดีตั้งแต่อายแชโดว์แล้วอะจนรู้สึกว่าพอเจอ face brush อะไหมรู้สึกว่าสีสวยมาก แล้วก็ได้แบบ แก้มเราก็เลยดูเนียนไปด้วยเลยอันนี้เลิศ อันนี้ก็ถือว่าเป็น favorite ของไหมเหมือนกัน เพราะว่า วันไหนที่รู้สึกว่าอยากแต่งแค่หน้าแบบดูละมุนอ่อนๆ ก็จะเลือก 3CE เป็นหลักนะคะ รู้สึกว่าตอบโจทย์กับความละมุน เพราะว่ารู้สึกว่าไม่อยากจะให้มีอะไรที่มันดูฉูดฉาดมากเกินไป อ่ะ อันนี้ก็เผื่อใครชอบแนวเดียวกันก็ 3CE Face Brush รุ่นนี้นะคะ 3CE เขาจะเป็นแบบ สายเกาหลีมากๆ เพราะฉะนั้นสีโทนของเขาจะค่อนข้างที่จะละมุนเป็นหลัก สีจะอมออกอมขาวนิดๆ เพื่อให้แบบสร้างความละมุนให้กับหน้าเรานั่นเอง ใครที่แบบชอบความเกาหลีเกาใจก็แนะนำบลัชออนของ 3CE ต่อมาคือ Maybelline Fit Me ตัวนี้นะคะ ซึ่งส่วนตัวเวลาไหมไปออกงานอะทุกคนไหมจะชอบใช้ตัวนี้มากๆ เขาเป็นบลัชออนงานผิวหมายถึงบลัชออนที่สีเข้ากับสีผิวมากๆ คือเวลาเราไปออกงานหรือว่าเราเจอแสงไฟหรือว่าเราจะต้องโดนถ่ายรูปหรือว่าเราจะต้องถ่ายรูป ตัวนี้เขาจะมีความอมอ่ะให้ดูเนื้อเขาจะมีความอม shimmer ทองทองนิดนึงเพื่อเพิ่มความ glow ให้กับหน้า ผสมกับสี blush ที่รู้สึกว่าเป็นสีออกแบบธรรมชาติอะสีค่อนข้างที่จะดูไม่ได้แบบฉูดฉาดมันไม่จะเงี้ย อันนี้คือความละมุนเป็นหลักนะคะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อโอ้ทุกคนอ่ะเดี๋ยวดู ปึ๊บ เห็นปะ ให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมทุกคน มันจะอมทองทอง แล้วเวลาเรา blend glow ขึ้นมาเลย อ่ะเนี่ยมันจะมีความ glow ขึ้นมา แต่ไม่แน่ใจว่าในนี้เห็นหรือเปล่า เขาค่อนข้างที่จะออกอมแบบเขาจะมี shimmer ทองที่แบบเคลือบอยู่ในเนี้ย ที่แบบผสมอยู่ในตัว blush ด้วยนั่นเองทุกคน ซึ่งถ้าใครแบบ อันนี้ก็แนะนำสำหรับคนที่ ออกงาน ใครที่แบบออกงานบ่อย หรือว่าชอบความแบบหน้าตาแบบหน้าเล่นแสงหรืออะไรเงี้ย หรือบางคนอย่างเงี้ย เขาชอบความแบบให้หน้ามีความ glow มีความฉ่ำอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็คือแนะนำมากๆ Maybelline Fit Me Blush นะคะ อันนี้ของไหมใช้เป็นเบอร์ 20 นะคะทุกคน จะบอกว่า ไหมเคย ใช้ไปออกงานนะคะ ก็อันนี้เกิน 10 ชั่วโมงค่ะ ติดทนนานมากแล้วหน้าดู glow ตลอดเวลา คือสวยมาก เป็นแบบลุคผิวสวย อ่ะ ถ้าใครชอบแนวลุคผิวสวยก็คือตัวนี้ แต่ว่าเรื่องของสี ไหมรู้สึกว่าสีเขายังทำมาออกมาไม่ชัด คือด้วยความเขาอาจจะ keep character ให้มันรู้สึกว่าเป็น blush ที่ กลืนกับสภาพผิวหรือว่ามันคล้ายๆกับผิวเราจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าดูแบบสีออกธรรมชาติ ให้มันรู้สึกว่าเหมือนเราแดงก่ำๆธรรมชาติดูผิว glow เพราะว่า หน้าเราเล่นแสงเองโดยธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย feel นั้นสวย และตัวสุดท้ายเอาจริงๆนะ ก็เพิ่งจะ เคยได้ใช้แหละ แล้วก็กลายเป็น ตัวหนึ่งที่ชอบเพราะว่าตัวเองไม่เคยใช้สีประมาณนี้เลยอะไม่เคยเลยแต่รู้สึกว่าน้องทำได้ดี ตัวนี้คือของ Chamis นะคะ ตัวนี้เป็น Chamis Girlfriend Natural Blush On นะคะ อันนี้ของไหมเป็นสี 11 Y2K is now เป็นสีแบบชมพู ชมพูเขิน ชมพูแบบ Y2K ชมพูแบบสามารถที่จะแต่งเป็นแบบชมพูเขินได้ หรือว่าจะเป็นชมพูออกเปรี้ยวได้แล้วแต่การแต่งตัว ซึ่งพอใช้แล้วรู้สึกว่าเธอ เดี๋ยวจะให้ดูสีนะ ชมพูอมม่วงนิดๆ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าทาลงไปแล้วอ่ะ แก้มมันจะมีความแบบสดใส สดใสเอยอะไรเอยจริงๆนะทุกคน คือหมายอะเดี๋ยวทาให้ดูมันจะมีความแบบสดใสขึ้นมาเลย น่ารัก เป็นรู้สึกว่าก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเหมาะ เพราะว่าเราก็คิดในใจว่าอู้มันน่าจะเป็นสีที่เหมาะกับน้องๆมากกว่า แต่มันก็จะมีความแบบเห็นปะมันจะมีความแบบน่ารักละเลื่อละเลื่อออกมาประมาณนี้ เห็นปะเห็นปะมันจะมีความสดใสขึ้นมาเลยอ่ะ แล้วก็เนื้อเขาค่อนข้างที่จะเกลี่ยง่าย ส่วนตัวไหมรู้สึกว่าถ้าน้องๆนักเรียนหรือว่าใครที่ไม่ค่อยได้ลงแป้งพับบ่อยๆอะไรเงี้ย ก็ใช้ตัวนี้ได้นะ ตัวนี้พอเวลาทาลงไปแล้วอ่ะ จะมีความเป็นแป้ง พอเกลี่ยปุ๊บก็จะมีความเป็นแป้งเลิศสามารถทาทับเมคอัพได้นะ ตัวนี้ก็คือเลิศเนี่ยเขาจะมีความ <laughs> ฉันทาอะไรของฉันเนี่ย อ่ะ มันก็น่ารักอยู่นะทุกคน เห็นไหมนี่ แล้วนี่ก็คือ blush on ที่ให้ลุคสีแบบเขินสำหรับฉัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง favorite ที่รู้สึกว่าใช้แล้วก็ชอบเหมือนกัน เพราะว่าไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะทำเนื้อออกมาได้ดี แล้วไหมรู้สึกว่าเป็นเนื้อที่ทาแล้วมันไม่ได้ matte อะทุกคน มันไม่ได้ matte มันดูกลืนมากกว่า มันไม่ได้ matte อะแล้วก็ส่วนตัวรู้สึกชอบ ตัวนี้ก็สามารถทาได้ตลอดวันนะคะ แล้วก็เรื่องของการติดทน ส่วนตัวไหมรู้สึกว่าเขาก็ติดทนค่อนข้างนานเหมือนกัน ก็เกิน 3-4 ชั่วโมงนะ เราค่อยเติม ถือว่าก็นานนานสำหรับไหมอยู่ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะทุกคน มันคือขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนด้วย บางคนก็อาจจะใบหน้าอาจจะไม่ได้ดูดเครื่องสำอางขนาดนั้นนะคะ อ่ะ โอเค และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ Favorite Blush On ที่ไหมชอบมากที่สุดในปีนี้นะคะ แล้วก็ใช้จริงๆ แล้วก็ชอบจริงๆ เพราะว่ารู้สึกว่าทั้งหมดเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในการใช้มากกว่านะคะ ทั้งบลัชน้ำแล้วก็ทั้งบลัชฝุ่นนะคะ คลิปนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะสำหรับการดูจนจบนะคะ แล้วก็ใครที่มี คำถามหรือว่าอยากจะพูดคุยกันก็สามารถคอมเมนต์ลงข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ยังไงฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ไหมทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ